กลับหนึ่งแกบรบสองกลัแบบสามแบบัตรนี้เป็นการสวดมนต์ครั้งที่สามสิบเอ็ดประจำวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางคุณทิพย์ผู้เจริญรหัสสองสองสองขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแต่องค์พระขวังปฏิเทระเจ้าองค์หลวงปู่สัมเท็จล์ลนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงม,มาอนุโมทนาในการสวดสัตยาของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรยัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพปเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกะวาเลสุอัตตาคัจฉันตุเทวตา สัทธมังมุนีเราจะสาสุนันตุสักขะโมกขาทังสักเคกเมจารุเปกิริจิทาราตเตเตจันตาริคเเบิมาเนทิเปละเทจัคามีจารุวะนะัะหาเนแคหาวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันตุเทวาชลาถาราวิสเมยักกะคันทัพพนาคาตินทันตาสันติเกยามุนีวะลาวัจฉนังตาทวเมสุนันตุธรรมะสาวนักาโออะยัมพัทันตาธรรมะสาวนักาโออะยัมพัทันตาธรรมะสาวนักาโออะยัมพัทันตา บทสวดน,น้ำมันกัลลสิสทาทาาธิถาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาาสัสสะบทสวดสัจจกิริยาถาถา นาถิเมศระนังอัญงพุตโทเมสระนังวะรังเอเตนาสัจจะวัชเชนะสุติเมหุนตุสพะทานาถิเมสระนังอัญงธรรมโมเมสระนังวะรังเอเตนาสัจจะวัชเชนะสุติเมหุนตุสพะทานาถิเมสระนังอัญงสังโฆเมสระนังวะรังเอเตนาสัจจะวัชเชนะสุติเมหุนตุสพะทาบทสวดมหากรุณิโกนาโถติอาคิกาคาถา มหาการุณิกโกนาโธอัตถายะสภาพปาเนนังปุเรตวะปรมีสภาพปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหุนตุสพุตปัทถวามหาการุณิกโกนาโธหิตายาสภาพปาเนีังปุเรตวะปรมีสภาพปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหุนตุสพุตปัทถวามหาการุณิกโกนาโธสุขายาสภาพปาเนีังปุเรตวะปรมีสภาพปัตโตสัมโพธิมตมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหุนตุสพุตปัทถวา สดสดมหาสมัยสูตรเอวามีสุดตังเอกังแตม่ยังพระกวาสัเกตสุวิหารติกะปีล่าวัตถุสมิงมหาวิเเมหาตาพิฆุตังแคนะแต่ทิพัญจมัตเตหิพิกูตเตหิสะเพเหวะอรหันเตหิทัตเตหิกะโลกะทาโตหิเทพตาเยปุยเยนะตันนิปติตาหุนติพระกวาตังทัตนายะพิฆุตังคันจะถากโขจัตุนังสุดท้าวสกายจกรนังเทวนังเอตตาทั้หุนติยังโขพระกวา พระควาตะเกสุวิหารติกะปิเลวปุตเตเมงมหาวันเลมหาตาพิภูทั้งเคนะจัดเทงปัญจะมัตเตหิตพิขุสเตหิตสัพเทเหวะอรหันเตหิทศเตหิจะโลกาธาตุหิเทถวตาเยปุเยนะจะนนิปติตาหุนติพระกวรรตังพัตศนายาพิขุสังกันจะยันโนนัมยามปียานุพระควาเตนุปัสังกเมยามะอุปัสังกมิตาวะพระควาโตสันตเกแปเจกะทัธาะปเจยามาติ อันถากุตตาธิวตาเชยยะท้าปินะมะเพะวะบริสุทธิ์สมันจิตังวาพะหังปัสสาเลยะปัสสาลิตังวาพะหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวะเตตุเทเวตุอันตละหิกตาภักวัตโตปุระโตปาตุละหังตุอันถากุตตาธิวตาภัะวันตังอภิบาเทตะวาเอกัมันตังอัคคังตุเอกัมันตังติตาโกเอกาเทวตาภัะวัตโตจันติเกอิมังคาทังอภัสติ มหาสัมมาโยบอกว่านัตมิ้งเทวกายาสมัยคตาคัตตมหีมังธรรมะสัมมายังทักกิตายะว่าอัปปะรชิตตังกันติอธากุอปะราชเทวตาภะกัปโตสังติเกอีมังคายทังอภัสติสัตวลาภิกขะวุสมมาทั้งสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกังสุสัตว์ทิวันิตานิกาทิตตวิยานิลักันติปัญพิตาติอธาโพปปะลาเทวตาภะกัปโตสังติเกอีมังคายทังอภัสติเชตวาคิลังเชตววปะลีคัง อิทะขิรังโอหิตจามะมีชาเตจารันติสุทาวิมาลาจากขุมมตาสุทันตาสุสุนาคาติอทาโคอัปปาราเทวตาภะวตโตสันติเกอิมังคาทังอภัสติเยเกจิพุทธังแตระนางคตาเตนเตขมิจันติอภัยยะภูมินปะายะมนุังเตหังเทวกายยังปะลิปูเลจันติติอทาโคภะกวาภิกขูอมันเตสุเยปุเยนาภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาจันนิปติตาหุนติ แต่ถ้าข้ตั้งทักะนายญาพิคุสรังกันจะเยติเตพิกเวอเหตุจงอติตัมมทานังอรหันตุสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกัมันตานังเอตตัปะละมาเยวะเทวตาส่านนี้ปติตตาเหตุจงเตยัดหาปีไมหังเอตตาละหิเยิเตยพิกเวหะวิจันติอนาคตธมรมทานังอรหันโตุสัมมาสัมพุทธาเต สัมปิภะกัปปันตานางเอตัปรัมาเยวะเทวตาชนนิปติตาภวิสันติไสะท้าปิไม่ห้างเอตัลหีอากิคิตตมิพิกเวเทวะกายานังนามามิจิตตมิพิกเวเทวะกายานังนามามิเลสิตมิพิกเวเทวะกายานังนามามิตังสุนาถาสาธุกรรมนาสิกโลถาภวิตตมิเตเอวัมพันเตติโคเตพิกุระวัตโตปัจจโสจุพระกวาเอตถาโวตัส สีโลกะมนุษย์กสัตรยมีาตภูมิมาแต่สิตายสิตากิิพลังปะหิตตาธมะหิตตวุทุสีหาวะสันลีนาโลมาหังสาบิสัมพุโนโอทาธมะนัสาสุชาวิปัสนามานาเวลาพป็นโยปัญจะสติขตว่าว่านกปิลพุทธเวตตโตมันติสัตตะหาสวะเกสัตเนระเตยเทวบารยะพิกันตาเตวิานาะพิกโก เปอาตัปะมมะกะลุงสุตว่าพุทธศสนังเปสัมปัตุระหุยานังอมนุษยสานัทศนังอเัเกสัรตมทกคุงสหัสสังอธัสสัตต์ินัสตังอเกสหัสตนังอมนุสสานามัทัสุงอเัเกนันธมทคุงหิสัสสภะพุตตะอหุตันจัสพังอภิญญาญาววากิตวะนะจกุมารสตโตมาแต่ยิสัตวะสวะเกศสเนลเต เห้บักายะพิคันตาเตวิชานาคพิคโวโอเยบุฮัมกิตติสัมิขิราหีอนุปัฏฐโสกัสตาสหัสวายาคาบุมาคาปิลวัฏฐวาอิทิมันโตชุติมันโตวะนาอุโตญสัตสินโนมุทามนาพิกมุงพิภูนางสมิเตงภูนางชาสสาหัสให้ไม่วัตายะคานัตตะวันนีโนอิทิมัโตชุติมันโตวะนาอุโตญสัตสินโนมุทามนาพิกมุงพิภูนังสมิเตงภูนาง สตากิลาติสหัสยาคันานัตะวันนีโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันหนามันโตยัสัตติโนมุทะมานาภิกขมงพิโุนังตมิติงวะนางอิจเตโซละสะสหัสยาคันานัตะวันนีโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันหนามันโตยัสัตติโนมุทะมานาภิกขมงพิโุนังตมิติงวะนางเวตาเมตตาปัญจสัตยาคันานัตะวันนีโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันหนามันโตยัสัตติโนมุทะมานาภิกขมงพิโุนังตมิติงวะนาง คุณพี่โรละชาค่ะฮิโกวิปุลสถานิเวทนาผิญโยนางสัตตะสหัสสังยักษนางไปยิ่งลุปัสสติคุณพี่โรละชาค่ะฮิโกโสปะค่ะจะไม่ติงว่านางปุริมันจะที่ทั้งราชค่ะแต่รักทบภาสาสติคันธ์พนางอธิปติมหาราชาที่อัตติโตปุตตาปิสัจภาหะโวิทนาไม้มหาพระลาที่มันโตกิติมันโตวันหามันโตยักษ์สติโนโมทัพมานาพิคามุพิคุนังแตม่ติงวานาง ถ้าเกิดนั่งจากที่ตั้งราชายวิรุษโธตัประสติกรมพันธนางอธิปติมหาราชายะสติโสปุตปิิสสาพระหัวอิทธานามาไม่พระราที่มันโตจิติมันโตวนมันโตยัสติโนมทธมนาพิฆมุงพิโกนังจะไม่ติงวะนาง ปจิมันจะที่ตั้งราชายาสัตติโสปุตตปิตตะพระหัวยิ่านั้นมามหาพระลาที่มันโตชุติมันโตวระนันมันโตยาสติโลมโมานาพิกมุงพิคกนังจะมิติงวะนัง ปุตตะลันจ่าที่สังราชกุเวโรตปัสสะสติยะคันังอธิปติมหาราชยะสติโตปุตตะปิตตะสภะหะโวท่นะมะมหาภะลาอิที่มันโตสติมันโตวันะมันโตยะสัติโลมุท่นมานาพิกมุงพิกกุนังก็ม่ติงว่านาง ปุริมาที่สามทศาระทโททศที่ใน้าวิโรหะโกปัจจิเมณาวิรโปภโกกุลิโรอุตตะลังทิสังจตุจัตตาโลเตมหาราชสมันตาจตุโลทิสางทั้งทัศละมานาทั้งสุวะในกปิระวัฒเวแตสามายวิโนทะตาโกมิจแนิกคะทามมยากุเนนทุเวเนนทูวิภูจะวิภูโตตถาคจันทนากรรมสเตโุจะกรินุขันทุนิคันทุจะปานาทูโอปเมนโยจะเทวะสุตโตจะตมาติจิตตติโนจัตขันธภูมโหัวราชเจโนตโก อากูเป็นจ็สิโคใจว่าเต็มพหลสุริยะวัดจะดซาเอเตจันเยจัราชนคันทภาสหราชุพิงอุทามนาพิกมุงพี่กุนางตไม่ติงว่นางอาทากูนภาษาหน้าคายสัวสาชตัดกะการรมพระรตลึอากูไปยาค้าสหญาติพิ่ยามุนาธะตราชจตกอากูนะคะยสสติโนเอระวันนมหานาโกระคะแต่ไม่ติงว่านา ยินะคะลาเาชกสหัสทหานติทิพย์พันประชาภิวัฒนสุทธัจตาคูเวหาญาติเตวะนามชะปตัยสิตาสุปนัยติเตตานัมังอภัยันตธานะคะลราชานัมมติสุปนันโตเขมมะมะกติพุทโธชันหาหิวะชาหิอุปภัยยันตานักสุปนันสารนัมมะกัรสุพุทธามทิตาวัชิรหัตเทนะ สัมมุทังอสุราติตาพาตาโลวาสาวัตเตติที่มันโตยักตัดโนกาละกันชามหาพิสมาอสุราธนะเวสขตาเปปปจิตติสุจิตติจะปะหาลาโตนะมุกิตาหะสัตันจะกพระริปุตตะนางกะบเพโลกจานามะกาข้างในหิตวาพระลิงเตนางได้หูพะทะมุปาข้ามวงสัมมาโยธานิพระทธันเตภิกุนังสุเมินวะนาง ออปุจจะเทวาปทวีจะเจชวโยตถาคามุงเพรุณาวารุณาเทวาสมุจจะยะสัตตาเมตตากรุณากายิกาอกุชวายยะสัจิโนทัศเจตทัตถากายาสเปนะนัตตะวณิโนยิธิมันโตชิติมันโตวันน้นมันโตยะสัจิโนมุทามานาพิกรมุงพิโกนังจุมติงว่านาง เป็นทูตเจ้เทวาสหาิจะสมณะจะทุเวยะมาจะนัดทปนิสตาเทวาจะนัดมคูปุลกิตตาสุริยะทูตปนิสตาเทวาสุริยมาคูปุลกิตตานักัตตานิปุระปุลกิตสวะคูมันเทวลาหกาวัดคูนางวัดโสตโศโสสะโกกข้าปุรินเทโธทัดเตเตทัดตระกายญาตะเพนะนัตตะวันนิโนที่มันโตชุติมันโตวันนัางตัวกษัตริย์งมันท่ามันาพิษกมุงพิกลังจมิติวันนาง เอ๋ท้ากุษาภูเทวะละมคคิติคาริวาอริษกาจะโลชะจอมมะกุภะนิพาติโนวะลุนาสหะธรรมะจัจจุตตาจันเนชกาสุเลยยลุจิลาอากูอากุวาสาวะเนสีโนทัศเเตทัสธากายะสเพนะสเพนะนัตวันนิโนมิทิมโตจิติมโตนมันโตยสสติโนมัทมาะพิกามูกุคนังจไม่สิงวะนัง สัมมาะมหาสัมมาณะมนุษย์สามนุษสุตตมะคิดทาปทุสิกาอากูอากูมโนปทุสิกาอาทัาคูหะระโยเทวาเยจาโลหิตตวะสิโนปัลลคามาหาปัลลคาอากูเทวายยสัตสิโนพระเตเตทะตจตากายาสเพนะนัตตวานิโนอที่มันโตจิตมันโตน้มันโตเะสัตสิโนเมทามนาห์พิ่กมงพิ่กูนางแต่ไม่ติงว่านางสุกากระลุกมาหาอรุณาอูเบขานัตตะห์โอท่าตะค่ายะปะมโมก้อากูเทวาวิจักขนา สัทธามัตตาหะละกัชามิสกาจจายัสติโนท่านนัยังอาคาปชุนุโยทิสัพพิวัตสติถ้าเจตีถ้สัทธากายาสเปรนันต์ตวันเนโนอีที่มันโตจุติมันโตนั่นมันโตยัสติโนมุทัมมานาพิกมุนพิโกนังแต่ไม่เต็มวันัาง เคมีอะดจิตตายยามากระทกาจะยาติศรีโนตั้งพิสการละมาติฐานชดินามาจะอาตาวาดิมานาลสิโนอาคูอัทหาคูปัลนิมิตาทัดเจตเจตตัถการญาตเพนนานตตะวานิโนอิทิมันโตพิสิมันโตวันนามันโตยาติศรีโนมื่อถ้ามันาพิกามุงพิพุนังจะไม่ติงว่านาง กันเทศตเทวะนี่แกจะกับเทนะนักตะวันนิโนนั่นมันว่าเยนะอกันชูเยจันเยสะติสะสะะพระพุทธะชาติมักิรังอุคตินัม่นะตะวังท้าเขมุ่าข้าตังนาคัางจนนวะอติตตาติตังสุภามาปรามัตโตจับปุตตะที่มัตโตตะฮะตันนังกุมารโรติโตจตโตปะค้าตไม่ติงวะนังสหสภามาโลกามังมหาภามังพิจิตติ ปปปโนพ ano, ar, sair, said, cek, su, uno, ิ ama, aka, floor, oo, ิมันโตพิสมากายโยยสติโตรัตติสตติสราภูปเจกัลวสัตติโนเตสันตมัชโตกาหิโตปริวาริโตเตจจสเพพิกันเตวินเทเรเวสพัมาเกมาลตินาพิกัมิปัสสะกนตสัมันที่ยังเอหาคันหะพันทะสาราเกนะขันธมมะถุโวสมันตาปริวาเลสวะมาโวมุจติหะโกจินังอิติจตถมหาเตโนกันหะเตนังอภเปสยิปานินาตระมาจะ กลังกตวานะเพราวังไมถาปุกวสโกเมโกฐานะยันโตสวิตจุโกต่แทบสุปัจุทาวติสังกุโตอสัยยมวเตแต่จัตตะพังอภิญญาย่าวว่ากิตตวานะจะกลุมมาแต่ตัวมันจะยิ่งแต่ท้าทวะเกศแตเนระเตมาละเตนาพิกันตาเตวิชนาถพิศุ เตัตตัปปะมัคคุงสุตวาพุทธตัตานังวิตตลาเกหิปะกามุงเนตังลมมันปิอิจชยุงตัเพวิชิตตัตังขมายาติตายสัตติโลโมทันติสหพุเตหิสพกาเตชเนสุตาติ